สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ พี สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานคนที่คุณถอยออกมานะ เราจะมาดูว่าคนนั้นนะคะมองคุณอย่างไรคะพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็พลังงานของเขานะคะ มองคุณ คุณมองเขาอย่างไรในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ฉากถัดไปเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ในอนาคต ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานตัวตนของคุณตอนนี้ในความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่เขานะคะ สิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่เขามองคุณ ตอนนี้หมอเห็นถึงความรู้สึกเหมือนเรามีอารมณ์ของความกดดันนะคะ ความเศร้า แล้วก็พยายามจะควบคุมสถานการณ์นะคะ ควบคุมสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ตัวตนของคุณนะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ แล้วก็อดทนกับความสัมพันธ์นี้ คุณน่าจะเป็นผู้ให้นะคะ มิถุน ราศีมิถุน ลัคนามิถุน สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะ รายละเอียดไปกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้ description box นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูดวงส่วนตัว ราคา เบอร์บัญชี แล้วก็กฎกติกานะคะตอนนี้พลังงานของมิถุนในความสัมพันธ์นะคะ หมอเห็นถึงพลังงานของคนที่มีความกังวลนะคะ คุณอาจจะเป็นคนนั้นที่ต้องคอยนะช่วยเหลือนะเอ่อ <coughs> ช่วยเหลือนะคะเป็นผู้ให้นะในความสัมพันธ์นะคะ หมอเห็นสิ่งนั้น คือคุณเป็นคนใจดีแล้วก็อดทนนะคะ สามารถดูแลตัวเองได้ ถามว่าคุณเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีไหม ใช่นะคะรูปร่างหน้าตาดีนะ แล้วก็อดทนทุ่มเท ไม่ว่าคุณจะรู้สึกสิ่งใดก็แล้วแต่คุณจะพยายามควบคุมสิ่งสิ่งนั้นไว้นะ ช่วงนี้น่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรนะ เยอะนะ ช่วงนี้เมถุนนะคะ หรือว่าชอบช้อปปิ้งของที่ลดราคาของที่เซลล์นะ Lazada Shopee อะไรสิ่งนี้นะคะ ก็นะเห็นพลังงานของสิ่งที่เราคิดว่าเออเราอาจจะแพ้ทาง <laughs> นะคะใช่ไหมคะเราเป็นคนหน้าตาดีสวยหุ่นดีเซ็กซี่นะคะเราอาจจะอยากจะลงทุนกับพลังงานของตัวเองก็เป็นไปได้นะแต่หมอเห็นถึงลักษณะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนเรารู้สึกน้อยใจนะคะบางครั้งมันเหมือนเราให้ความรู้สึกหรือเราจ่ายนะซื้อสิ่งนี้ให้บุคคลนี้แต่บุคคลนี้นะคะอาจจะเป็นฝ่ายที่รับอย่างเดียว เรารู้สึกเราไม่ได้รับสิ่งตอบแทนมาเช่นเราไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เราไม่ได้รับความรักที่ดีนะเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนเขาไม่ให้เกียรติเราอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะพลังงานช่วงนี้ของคุณนะคะอาจจะไม่ได้เป็น energy ตลอดไปของมิถุนนะคะเอาละค่ะมาดูพลังงานคนของคุณตอนนี้นะจ๊ะ พลังงานคนของคุณเนี่ยนะคะ Queen of Cups นะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ กับความรักความสัมพันธ์เป็นคนเซนซิทีฟนะคะ เป็นคนที่มีความมีความอ่อนนุ่มนะคะ มีความอ่อนนุ่มอ่อนโยนนะคะ ในตัวตนของตนเองมีอารมณ์ความรู้สึกเป็นคนที่น่ารักนะคะเซนซิทีฟอ่อนไหวนะ น่าจะเป็นคนที่จิตใจดีและเป็นคนที่หน้าตาดีทีเดียวแหละนะคะ คนนี้นะ คนของคุณเนี่ย Queen of Cups แล้วก็ Queen of Wands นะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่คนคนนี้นะคะเป็นพลังงานของ เอ่อ หมายถึงว่าถ้านะคนคนนี้จะตัดสินใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะเขาจะไม่แน่ใจนะคะเขาจะต้องใช้ระยะเวลานะคะในการโฟกัสนะเช่น สมมุติว่าถ้าเขากำลังคบกับคุณอยู่นะตอนนี้นะคะเขาก็จะใจเย็นนะคะใคร่ครวญพินิจพิจารณานะคะใคร่ครวญอะไรบางสิ่งบางอย่างนะจะไม่ใจร้อนนะคะจะไม่วู่วามว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยจะพัฒนาไหมอะไรสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะเขาจะค่อยๆดูคุณนะคะค่อยๆดูว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยโอเคไหมนะเข้ากันได้ไหมนะคะน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีพลังงานของความกระตือรือร้นนะความกระฉับกระเฉงหรือเป็นคนที่พูดตรงนะคะเป็นคนที่หน้าตาดีมากนะคนคนนี้นะ ทีนี้ถ้าบุคลิกลักษณะนะหมอว่าคนนี้ถ้ารูปร่างหน้าตาแบบนี้น่าจะมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะเพื่อนๆนะมิถุนมีคนเข้าหาเขาเยอะนะแต่เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยฉากถัดไปนะคะเออฉากถัดไปของความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณถอยออกมา อาจจะเป็นคนร่วมงานก็ได้ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เราจะมีสามฉากสถานการณ์นะคะเพื่อนๆนะไพ่ใบแรกนะ Page of Swords นะนะคุณรู้จักกับคนคนนี้เนี่ยนะคะพูดคุยติดต่อสื่อสารนะนะเขาอาจจะอยากจะทำอะไรแบบนะความรักความสัมพันธ์ที่ติดต่อสื่อสาร คือเขาอยากจะทำอะไรโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลนะมีสถานการณ์ของนะการพูดคุยการติดต่อสื่อสารและรอคอยนะรอคอยที่จะมาเดทนะเขาอาจจะเชิญคุณออกเดทก็ได้นะ Knight of Cups อยากจะแสดงออกความรักความความรักความสำคัญนะคะกับคุณนะนะมีพลังงานของคนที่กำลังตัดสินใจนะ energy ขยับนะคะ energy ขยับนะ คือตอนแรกอาจจะคุยกันนิดหน่อยเล็กน้อย และต่อมาก็อาจจะนัดเดทนะคะ เสร็จแล้วพลังงานก็คือต้องคิดหรือตัดสินใจนะว่าจะจริงจังไหม หรือจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะสานความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์นะคะหมอมองเห็นถึงการที่มี ความคิดเกี่ยวกับอารมณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่จะมุ่งมั่นไปสู่การตัดสินใจ การให้และได้รับนะคะใครบางคนกำลังจะได้รับนะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรอคอย การนัดเดทนะคะการซื้ออะไรให้หรือการตัดสินใจจะขยับความสัมพันธ์ หรือการประนีประนอมในความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาหรือความสัมพันธ์นี้อยู่ไกลนะหมอเห็นถึงลักษณะนั้นนะ บางทีก็คืออาจจะยังไม่ได้ทำอะไรได้เป็นไปอย่างใจนะคะเขาอยากจะทำอะไรให้ได้ให้ได้อย่างใจนะ ต่อมานะนะ Ace of Wands นะ The Lover นะคะ อันนี้คือน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับงานหรือร่วมงานนะคะมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะพูดคุยติดต่อสื่อสาร และอาจจะมีโอกาสได้มาเจอหน้ากันนะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดหรือความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะก็ขึ้นอยู่กับ พลังงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะว่า Wheel of Fortune มาแล้วนะคะ และสีมิถุนลัคนามิถุนไม่แน่ใจนะคะว่า เอ่อในอนาคตอาจจะมีใครที่ถูกลอตเตอรี่หรือเปล่า <laughs> นะคะมันเป็นไพ่ Wheel of Fortune คนที่ถูกลอตเตอรี่นะคะ อาจจะหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์นี้คนรักคนนี้นำมาซึ่งโชคดีก็ได้นะคะเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขาและคุณเจอกัน ความสัมพันธ์นี้ติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์นะแล้วมานัดเจอกันนะ The Tower เนี่ยความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะความเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีนะคะซื้อลอตเตอรี่ด้วยกันก็ได้ อายุเขาหรืออะไรสิ่งนี้นะซึ่งจะนำมานำพาซึ่งความโชคดีนะคะมีคนถูกลอตเตอรี่หรือมีคนหาลอตเตอรี่นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยนะมันเหมือนว่า ในอนาคตข้างหน้านะคะความสัมพันธ์ที่มาเจอกันแล้ว หรือบางทีเขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เซอร์ไพรส์เรานะแต่ Wheel of Fortune เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์นั้นคือจะขึ้นเป็นอะไรอย่างไรนะคะ ขึ้นอยู่กับของแต่ละคนนะคะราศีมิถุนลัคนามิถุน นะคะ เอาง่ายๆแหละ ถ้าสมมุติว่าคุณชอบคนนี้ก็ลองดูนะคะเนี่ยมันเป็นไพ่ของการถูกลอตเตอรี่นะคะ ถูกรางวัลนะไพ่โชคลาภนะ ความเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้น ไม่แน่หรอกเราอาจจะได้ย้ายบ้านไปอยู่ต่างประเทศนะ เราไปอยู่กับแฟนเราที่เมืองนอกก็เป็นไปได้ด้วย พลังงานต่อมานะ Ten of Cup เนี่ยมาแล้วนะคะ Ten of Cup นะ ความรักความสุข นะ มีการลังเลใจนะคะ เหมือนอาจจะมีข้อความ นะคะมีการส่งข้อความมีการแชทนะคะคุยกันแบบโซเชียลออนไลน์เนี่ยนะอาจจะมีการวางแผนว่าอืมจะตัดสินใจว่านะคะจะมาเจอนะคะ มีการทานข้าวนะคะในภาพเนี่ยก็คือนะฉากถัดไปเขาอาจจะพาคุณไปเที่ยว นะคะหรือไปทานร้านอาหาร หรืออาจจะหมายถึงครอบครัวตัวของคุณก็ได้นะคะแต่ทีนี้มันมีความลังเลใจสองจิตสองใจนะคะว่า เนี่ยระหว่างที่พูดคุยติดต่อเนี่ยนะคะเวลามาเจอกันเนี่ยก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่ทีนี้มันอาจจะมีบางโหมดที่คนคนนี้นะคะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะอาจจะนะเงียบหรือหายไปบ้างเป็นช่วงเป็นพักหรือเป็นระยะนะพลังงาน The Death เนี่ยยังไงก็ต้องได้กลับมาติดต่อสื่อสารนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น นะพลังงาน The Hermit เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณและเขานะคะมีการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารหลังจากที่เงียบนะหลังจากที่เงียบไปแล้วนะเพราะพลังงาน The Death คือมันเป็นการก่อเกิดสิ่งใหม่นะก่อเกิดสิ่งใหม่นะ บางที อาจจะแบบว่าเออเราอยู่โสดมานานมากแล้วและเราก็รู้สึกว่าจะตัดสินใจที่อยากจะมีความสุขนะอยากมีความรักอยากมาเจอหน้าอะไรสิ่งนี้คือ The Death คือมันเป็นการก่อเกิดความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณก็ได้ตัวเขาก็ได้ที่ เอ่อไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์มานานมากแล้วนะคะก็เลยคิดว่ากำลังลังเลใจว่าเออเหมือนอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยของคนทั้งคู่ก็ได้ว่าเราเคยอยู่โสดอยู่คนเดียวมานานมากแล้วแต่พอมาเจอนะคะมาเจอกันและกันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่านึกถึงถึงความสุขนึกถึงถึงครอบครัวแต่เราก็สองจิตสองใจว่าเออหรือเราจะอยู่โสดดีมันก็เงียบสงบดีนะหรือว่าเออเราจะมีครอบครัวดีมันก็มีความสุขดีนะเนี่ยค่ะนะคะ เขาเรียกว่ามีสองจิตสองใจนะไม่รู้ว่าเป็นความคิดของใครนะช็อตของอนาคตแต่พลังงาน The Death เนี่ยมันเป็นก่อเกิดสิ่งใหม่ที่กำลังจะเริ่มนะคะสิ่งใหม่แต่ทีนี้บางคนถ้าเรารู้สึกว่าเราเลือกในมุมสงบเช่นถ้าตัวคุณเลือก The Death ก็คือการจบที่เราไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์แบบครอบครัว เรามีคนนี้แค่คุย นะคะและเราก็กลับมาอยู่ในโหมดอยู่คนเดียวนะอ่าคุยติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้างอะไรสิ่งนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เราคิดกับเขานะคะตรงกันในการคุยกันครั้งนี้ว่าเอออนาคตเนี่ยเราจะเอาโหมดไหนนะคะในความสัมพันธ์บางถ้าคุณสองคนตกลงความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสุขตรงนี้เราก็ไปต่อนะเราก็เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่า เอ้ย ตกลงขึ้นอยู่กับคุณตกลงนะคะว่าโอเคเรามาเจอกันหรือเราคุยกันเวลาเราอยากอยู่โหมดส่วนตัวของใครของมันเราก็ต่างคนต่างอยู่อยู่ในโหมดส่วนตัวถ้าอยากคุยก็คุยหรือถ้าอยากเจอก็มาเจอนะคะ อันนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนจะพูดคุยหรือตกลงกันมากกว่านะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นอันนี้คือ ฉากถัดไปนะคะสถานการณ์นะของคุณนะคะเอาราคานะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆนะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะราศีมิถุนลัคนามิถุนคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ